สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเป็นวันจันทร์ วันจันทร์เนี่ยเป็นวันแรกของการเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ แต่ว่าในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆจะไม่ได้เรียนเรื่องเก่ากันแล้วนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องใหม่กัน ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องใหม่กันเนี่ย เด็กๆเคยคิดไหมคะว่าอาหารที่เด็กๆเคยรับประทานกันทุกๆเช้าเนี่ย หรือได้รับประทานกันทุกทุกเช้าเนี่ย เขามีวัตถุดิบอะไรบ้างในการทำ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ วัตถุดิบที่เขาจะนำมาทำอาหารให้เราทานนะคะ หลักๆเลยก็จะมีพวกผัก ข้าว แล้วก็เนื้อสัตว์ชนิดต่างๆนั่นเอง เอ๊ะแต่เด็กๆเคยสงสัยไหมคะ ว่าสัตว์ชนิดไหนบ้างนะที่เราสามารถนำมาประกอบอาหารได้บ้าง อ่าค่ะวันนี้นะคะคุณครูฟิล์มก็ จะมาสอนเกี่ยวกับสัตว์ที่สามารถนำมาประกอบอาหารได้นะคะ เราไปดูที่สัตว์ชนิดแรกหรือตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะเด็กๆ ตัวที่หนึ่งเลยก็คือ หมูนั่นเอง หมูเนี่ยจะเป็นสัตว์บกนะคะเด็กๆ หมูเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นตัวสีชมพู ตัวอ้วนๆชอบอยู่ในโคลนแล้วเวลาที่เราเอาหมูนะคะมาทำเราจะเรียกว่าเนื้อหมูนั่นเอง เนื้อหมูก็จะเป็นแบบในรูปเลยค่ะเด็กๆ เขาจะมีเนื้อหมูเนี่ยจะเป็นสีชมพู และเนื้อหมูเนี่ยเขาจะมีไขมันที่ค่อนข้างมากนะคะ ต่อไปเราไปดูสัตว์ชนิดที่สองกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ สัตว์ชนิดที่สองที่คุณครูฟิล์มเอามานั่นก็คือ ไก่นั่นเอง ไก่นะคะเด็กๆ ไก่เนี่ยจะเป็นสัตว์ปีกนะคะ ซึ่งเราจะเรียกเขาว่าเนื้อไก่ ซึ่งเนื้อไก่ที่เด็กๆรับประทานกันเนี่ยจะไม่ค่อยมีไขมันนะคะ เมื่อเทียบกับเนื้อหมูแล้ว เนื้อไก่เนี่ยจะมีไขมันที่น้อยมาก ต่อไปเราไปดูสัตว์ชนิดที่สามกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ สัตว์ชนิดที่สามนี้ก็คือตัวอะไรคะเด็กๆ นั่นก็คือวัวนั่นเอง วัวเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ประเภท บกเหมือนกับหมูเลยนะคะ แต่ว่าเนื้อวัวเนี่ยจะมีไขมัน แต่ว่ามีไขมันที่ไม่ได้เยอะเหมือนกับเนื้อหมูนะคะเด็กๆ ต่อไปสัตว์ชนิดที่สี่ อ่าเด็กๆเคยเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือปลานั่นเอง ปลาเนี่ยก็จะเป็นสัตว์น้ำนะคะเด็กๆ หรือเราจะเรียกว่าเนื้อปลา ซึ่งเนื้อปลาเนี่ยเราก็จะมีหลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาทับทิม เนื้อปลาไหล เนื้อปลาดุก หรือปลาแซลมอนนะคะที่ อยู่ในเอ่อที่เป็นสีส้มๆแบบนี้ค่ะเด็กๆเขาเรียกปลาแซลมอนนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่สามารถนำมาประกอบอาหารไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฟิล์มก็มีมินิเกมมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ ซึ่งเกมเกมนี้คุณครูฟิล์มจะพูดปริศนาคำทายออกมาแล้วให้เด็กๆนะคะ เลือกภาพที่ เลือกภาพสัตว์นะคะ ที่ตรงกับปริศนาคำทายที่คุณครูฟิล์มนะคะได้พูดไป เรามาดูที่ข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งนั้นก็คือ อะไรเอ่ย มีขน มีปีก ร้องขันในทุกๆเช้า อะไรคะเด็กๆ ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือภาพไก่นั่นเอง ภาพไก่นี่อยู่ตรงไหนคะเด็กๆ อยู่ตรงกลางเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เราไปดูข้อที่สองกันดีกว่านะคะ ข้อที่สองนั่นก็คือ อะไรเอ่ย ตัวใหญ่ มีทั้งสีน้ำตาล และสีขาว ร้องว่า มอมอ อะไรคะเด็กๆ อ่า นั่นก็คือ วัวนั่นเอง ถูกต้องเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วัวอยู่ภาพไหนคะ ภาพแรกหรือภาพซ้ายสุดนั่นเองค่ะเด็กๆ เยี่ยมมากเลยค่ะ เราไปดูข้อที่สามกันดีกว่านะคะเด็กๆ ข้อที่สามเลยก็คือ อะไรเอ่ย มีหลากหลายชนิด อาศัยอยู่ใต้น้ำ อะไรอาศัยอยู่ใต้น้ำคะเด็กๆ เก่งมากค่ะเด็กๆ นั่นก็คือปลานั่นเอง ปลาอยู่ภาพไหนคะ ภาพทางด้านขวามือนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เราไปดูข้อสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะ เรามาถึงข้อสุดท้ายแล้ว ข้อที่สี่เลยก็คือ อะไรเอ่ย ตัวอ้วนอ้วน สีชมพู ชอบอาศัยอยู่ในโคลน เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรนะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมากๆเลย นั่นก็คือหมูนั่นเอง หมูอยู่ภาพไหนคะเด็กๆ อ่า อยู่ภาพตรงกลางนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ อ่า เด็กๆได้เล่นเกมกันไปแล้วเนาะ อ้าว แล้วเกมที่เด็กๆได้เล่นเนี่ย มีสัตว์อะไรบ้างเอ่ย ไหนเราลองมาทบทวนกันใหม่กันอีกรอบหนึ่งดีกว่าเนาะคะ ว่าวันนี้เด็กๆได้เรียนสัตว์ชนิดอะไรไปบ้าง เราดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะ ตัวแรกเลยก็คืออะไรคะ ไก่ ตัวที่หนึ่งคือไก่ ตัวที่สองอะไรคะ วัว ตัวที่สาม ปลา ตัวสุดท้ายตัวที่สี่คืออะไรคะ หมู วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนไปทั้งหมดสัตว์ไปทั้งหมดสี่ชนิดนั่นเอง สำหรับวันนี้คุณครูฟิล์มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย